สวัสดีครับ ร้านแต่งรถ Thenineauto นะครับ วันนี้เรามารีวิวเป็นชุดแต่ง Legender นะฮะ นี่นะครับ ความสวยงามความเท่ นี่เลยจากค่ายเฟียดีไซน์นะฮะ มาดูกันแล้วนะฮะ รอบๆคันนี้จะแต่งอะไรบ้างนะฮะ นี่นะครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะฮะ จะตัดด้วยคลิปแดงทั้งซ้ายและขวานะฮะ งานคมเข้มนะฮะ แล้วก็โลโก้แก้วนะครับ ด้านหน้า เงางาม ตัวอักษร Legender ขอบฝากระโปรงหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ นี่นะฮะครอบมือจับพร้อมเบ้ารองนะฮะ ลาย Kevlar สกรีนคำว่า Legender นะฮะ ครอบฝาถังนะครับ ลาย Kevlar นะฮะ มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบท่อคู่นะครับ ซ้ายขวาจะตัดด้วยขีดแดงนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็กันรอยท้ายนะครับ Legender สุดท้ายเลย โลโก้แก้วด้านหลังนะครับ จบหล่อๆอีกคันหนึ่งนะฮะ กับ Legender นะฮะ แต่งสวยๆแบบนี้ ยังไงแต่งแล้วสวยๆติดต่อกันมาได้เลยนะฮะ ที่เพจ Facebook Thenineauto และ www Thenineauto นะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปแต่งรถสวยๆแบบนี้กับเรา สวัสดีครับ